เอาละครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Friday Night Funkin' Mod Sky นะครับผม เอ้าผมไม่รู้ว่าสกายคือใครอ้าวรู้สิสกายคือคนที่ชื่นชอบบอยเฟนเอามากๆถึงขั้นข้างใครเลย อยู่ใน week แยก week ออกมาเลยนะเนี่ย โอเคไปเล่นกันดีกว่า ผมว่าจะแปลได้ไม่ตรงหรือไม่เข้าใจบางคำผมก็ขอโทษ บีบ อ่ามันได้ผล อ่า warp gate เอ่อ ใช่ปะ เอ่อ warp ได้ผล ทีนี้เราจะได้อยู่กันอยู่ด้วยกันตลอดไปบอยเฟน บ๊อบบีบ อะไรครับเนี่ย เริ่ม โหเพลงมึง เปิดเลยเหรอ ผมเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่คือเป็น hitbox แทน ก็ไม่ถนัดเอาซะเลย ไม่รู้จะแพ้หรือเปล่า ไม่ทันอะ เราไม่ถนัดอะโอ้ยกดผิดด้วย ขอโทษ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  โอ้โห โอ้ยชิบหาย โอ้ไม่นะจะแตกแล้ว hitbox เล่นยากจังวะงง มาตั้งใจตั้งใจตั้งใจ ไม่อย่าตาย บอยเฟนแข็งใจไว้ มึงแพ้แฟนคลับเนี่ยนะ เฮ้ยยังรอด เฮ้ยช้าแล้ว หมดแรงสินะ ยายสกาย ไม่มันยังไม่หมด รอดได้ไงวะ เหลือนิดหนึ่งกูไม่ตายได้ยังไง อ่าฉันไม่ตายสกาย เธอทำพลาดแล้วเธอกล้าจับตัวฉันมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ บีบ ฮะ บีบ อ่าคุณหมายความว่ายังไงคุณไม่อยากเด็กกับฉัน บูบ เอออะไรวะ เหมือนว่าคุณกำลังพยายามจะคบกับใคร แบบจริงจัง บีบ ไม่ไม่อะไร ใช่ปะแปลงกันใช่ปะ มึงมึงเริ่มโมโหแล้ว ก็มึงเห็นแฟนกูไหมนะมึงมึงพาแฟนกูมาด้วยเนี่ย มึงให้กูมาเดทกับมึงแน่นะ เดี๋ยวข้างหลังเขาก็สากกระเบือตีหัวกูหรอก มึงรู้ไหมว่าแม่เขาเป็นอะไร ถ้ากูทำให้ลูกสาวเขาเสียใจเขาจะต้องลากกูลงไปนรกแน่ เขาจะลองลากกูไปเจอกับทิทิกกี้แน่ กูเกลียดมอสทิกกี้ ไม่ พี่ขอโทษสกายแต่พี่ทำไม่ได้จริงๆ แฟนคลับก็อยู่ส่วนแฟนคลับสิเว้ย เฮ้ยเพลงสองง่ายนะ เพลงสองโคตรง่ายเลย กดผิด เพลงง่ายไหม ขอโทษ มึงเป็นแฟนคลับกูมึงได้ขนาดนี้เหรอ มึงทำได้เยอะกว่าตัวต้นฉบับอีก มั่ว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 หนึ่งสเต็ป มั่วหนึ่งสเต็ปทวน กดผิด <laughs> ไม่อารมณ์ไม่ดีตอนท้ายด้วย อ่า บีบปุ๊บ อ่า อ๋อหมายถึงอะไร girlfriend อะไรเกี่ยวกับ girlfriend คุณถึงไม่อะไรกับฉันสักอย่าง นี่ อ่า ไม่ออก บีบุ๊ก ฮะ อ่า จะทำให้ girlfriend หายไป หายตลอด What the fuck ปล่อยพลังซุปเปอร์ไซย่าเลยเนี่ย <laughs> ชูนิ้วขึ้นมาแบบประสานอิน อะไรวะ เพลงเพลงสามเนี่ยต้องแปลงร่างเป็นอะไรอย่างแน่ Jesus Christ เออ มึงทำอะไรแฟนกู คุณ มึงยังจะมีหน้ามาพูด มึงยังยิ้มได้ มือมึงตึงอย่างกับพระเยซูไหม กูเวน อ่านไม่ออก and you มึงคุยกันไปเลย อ่ะ มึงคุยกัน มึงเถียงกัน You shut up <laughs> กูชอบมาก You shut up เออพูดอะไรอย่าง ไอ้นี่มึงพูดไม่เป็นภาษาคนคนเดียว มึงก็ยังจะโยกหัวให้มือมึงโดด Jesus ชิบหายแล้วนางเอาจริงแล้ว นางเอาจริงแล้ว นางเอาจริงแล้วนางเอาจริงแล้ว แต่เพลงนางมันมากเลยนะ สมแล้วที่เป็นแฟนคลับ รู้สึกง่ายกว่าทิงกี้เยอะไอ้ทิกกี้เยอะเลยไอ้ตัวตลกจากนรกเปรตนั่นน่ะ อย่างน้อยไอ้ทิกกี้มันก็ไม่พยายามที่จะจับกูไปอยู่ด้วยกันนะ ถ้ามันคงคิดจะจับกูมันคงทำสำเร็จไปแล้ว กูไม่เคยชนะมันได้ จะตายแล้ว เบาแม่นุ่ม แม่เอ้ยเดี๋ยวแม่หนุ่มแม่ แม่หนุ่ม แม่หนุ่มคืออะไรวะ อะไรของกูเนี่ย กูจะบอกว่าแม่หนู เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเมื่อกี้มันเด้ง อยู่ๆก็เด้งไปครึ่งนึง เฮ้ยเดี๋ยวมันเด้งอย่างนี้แล้ว นี่คือมันช่วยกูเต็มที่ใช่ไหมเนี่ย ไม่อยากให้อยู่กูอยู่กับโอ้ what the fuck ทางซ้ายอะไรวะนะเมื่อกี้เนี่ย ถ้ากูมาให้กูกดอย่างนั้นนะกูกดไม่ได้นะ มึงเก่งกว่า เก่งกว่ากูอีก อะ Bad ending <laughs> Bad ending <laughs> กูต้องใช้ชีวิตอยู่กับอีร่างกายแล้ว โอ้เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ สำหรับ Friday Night Funkin' ในวันนี้ผมเล่นได้ bad end ไอ้เหี้ย แฟนกูตายแล้วกูต้องมาอยู่กับสกายแล้วเหรอชีวิต หรือมันล็อกอย่างนั้นวะเพราะมันช่วยอะแล้วมันก็ล็อกอะอะไรวะ งงไปหมดเลย โอ้ยมอดเวน เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ สำหรับเกมเกม ผมก็ผ่านนี่หว่า ไอ้เหี้ยมึงล็อกนี่หว่าว่ามึงต้องจบ bad end อะเอ้ย มึงตั้งใจฆ่าแฟนกู แล้วที่กูไปสู้มันทั้งหก week นี่คืออะไรวะ ไอ้เหี้ย เอาละครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับเกม Friday Night Funkin' Mod Sky นะครับ ผมผมไม่รู้มันมี Good End หรือเปล่า หรือมีแค่ Bad End สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าอาจจะเป็น mod ทิกกี้หรือไม่ไอหัวระเบิดนั่น หรือไม่ก็ mod แม่ชีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย